สวัสดีครับผมพ้อกันกับพ่อไอคือเก่าครับผม นี่ครับถังปุ๋ยที่มีรถมาเติมนะครับเด้อผมบ่ฮู้ว่า มันเป็นซองเป็นหยังเป็นถังเป็นหยังแบบมันสิมีรถมาเติมเลยครับผม ปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยน้ำครับผม สายยางเข้ามาข้างในครับผม นั่น เดี๋ยว เข้ามาในนี่ นี่มองเข้ามา นี่ระบบคอม ครับ มาที่ออกไปเท่าใดเท่าใดมันตั้งไว้เลยครับผม ออก น้ำยาออกไปเท่าใดเท่าใด นี่ครับ เขามาใส่ท่อใหญ่พี่ครับผม เนี่ย ท่อใหญ่เรากระจายไปสวนครับผม นี่ครับระบบน้ำเขาสุดยอดอีหลีครับผมฝุ่นเบิ่งด้วย นี่ห้องเฮ็ดห้องอย่างดีครับผมนี่ ระบบหัวใจน้ำสองสวนหนึ่งนี่ครับ ตั้งเวลาไว้เลยครับผม มือเว้นมือมือเว้นมือที่ใจจักชั่วโมงชั่วโมง มือละ5 ชั่วโมงล็อกนี่5 ชั่วโมงล็อกนี่5 ชั่วโมง ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ระบบ คอมพิวเตอร์ระบบน้ำคอมพิวเตอร์เลยครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับผม พอปุ๋ยเขาทางสายยางหมดครับผมระบบน้ำหยดใส่น้ำหยดเบิด ปล่อยไปทางน้ำหมดเลยครับผมประเด็นนี้ เขาใส่ฝุ่นแต่ห้วยตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ปลูกครับผมปุ๋ยฝุ่นเท่านั้น นอกนั้นสเปรย์ยา ฮอร์โมนใส่ทั้ง ติดทั้งใบหมดเลยครับผม นี่ครับ การให้น้ำครับผม สายน้ำหยดครับผม ครับ มันเปิดโดนครับช่วงนี้อากาศมันเริ่มร้อนแล้วเพิ่นให้โดนครับ เริ่มให้โดนแล้วครับการให้น้ำ เพราะว่ามันหมากมันเริ่ม ตอนบ่ายๆมาหมากองุ่นมันเริ่มนิ่มครับ มันร้อน อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นแล้ว เนี่ย น้ำหยด มันก็เริ่มมันแห้งครับผมมันแห้งเพราะว่ามัน เป็นดินทรายนะครับมันแห้งไวครับผม มันซึมไว ครับ หยด ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว เบิ่งดูก่อน อากาศมันร้อน หมากองุ่นก็เริ่มนิ่มขึ้นแล้วผม เราเปิดน้ำตอนบ่าย ล็อกนะ ให้โดนครับ มันค่ำมันวะ เกือบตี 5 ชั่วโมงแล้ว ให้นะ เพราะว่ามันต้องการน้ำหลายแล้วผม หมากมันเริ่มใหญ่แล้ว องุ่น ครับ ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กำลังใจครับเด้อ ครับ คลิปไปรับชมครับผม